ตอง ตกเลย ไม่น่าแรง ตอง
เบิร์ด โอ้มาด้วย
โอ้อะไรบ่เธอซีตะแกลมเงย
อ๋อติดโต๊ะติดโต๊ะ
โอ้มามามา โอ้มามา
นะมาด้วยตัว
เฮ้ย
โอ้กำลังเด้งรึงตองตองเนาะยับไปยุบ
โรซีตุกอยเจ็บตุกละปีแค่อะไรจำไอ้พวกไปยองอ่ะปีไหม
อะไรแต่ยับไปยุบ
จำมือเด้อนะ นี่อะไรเจ็บปีแค่ มา ตัวนึงนี่ไง
ตัวซี่เนี่ย
อย่าจำมือสั่นเลยตัวนี่ชกบอกจากตะกี้ฉัน หาละ
โอ้สนับเลย สนับพลัง
นี่ไง นี่ โอ้จะตกนะเนี่ย อ๋อไง นี่โทษสิจ้ะ
หน่อยนะเธอผัดเผ็ดได้ยัง
ผัดไทยโนลองผัด
ผัดฮอตเลยฮอต
โอ้วิคาตกันโน
หอยสลัดเลย ยับไปยกขาปี
โทษอยู่
เฮ้ย
โน่มือจะพักลา
โอ้โหปูนหัดเพอะปูนหัดเพอะ มาปีไปไงนี่ฮะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน เตรียมอุปกรณ์เครื่องเคียงในการผัด
อันนี้คือผัดเผ็ดเนาะผัดเผ็ด
ผัดขี้เมาผัดขี้เมา
ผัดขี้เมาขี้เมาผัดบ่
ผัดขี้เกียจนรงค์
มีอะไรบ้างเนี่ย
กระชายพริกไทยอ่อน จำต้องมือตัดตอนเจอนะจังกันนะจังกัน บาทโมจะได้บาทโมจะได้ ไงบ้าน ต้วงบาทต้วง ผัดต้วงอะไรบ้างโมไปยองบาทน้องโปนไทย ผัดปลาไหล ตำเครื่องก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยเหนื่อย คนกินแรง
อ๋อสมิธ
บาตินปีดบนบะไทย
อ๋อ เคยกรุบยากไง
เบอร์ทุ่ม
ใส่ขมิ้นหน่อยเด้อนี่
เรียกสังในตัว
อ๋อโอ้อนามัยสะอาดด้วยเนาะ
เคยรูปโรยอะไรเอ้ย
ใส่ขมิ้นด้วยนะครับ ใส่กะปิด้วยนะครับ
ใส่เกยพี่น้องใส่เกย ใส่เกย
เหลืองอร่าม เออตัวดีด้อย บ้าหลังก็เหนื่อย
บากนะบากนะ
บ้านะกี่นี่
ทำไงจะดังให้มันดังไฟระกัด ตอนเตระเครื่อง
จะเธอนะกิน จะกับย่าง มันจะเออไหม ก็ห่อบานทองนี้โอ้
เจ็บชดใหญ่ตัวเรา คั่วเครื่องให้หอม
เนาะ แล้วมึงรอติเด้อ อืม
ทุกเราถาม เอามุกเทียบกันเองอะไร
ออกไปเฮล
โอ้สิงืดเลย
โอ้เนาะ เอานะ
เอาบังนี่ก่อน
สีสัน
ต่อไปก็ ใส่ ปลาไหล
2 กิโล
ปลาไหลนาแบบจุกๆไม่ต้องคน
โอ้ เออ
อันนี้อะไร
อืม
ไปแต่นะ
ดูจาก คนทำนะฮะกับข้าวนี่ต้อง
เฮ้ย
โอ้
ถึงพริกถึงขิง
ไปพายเลย
เออ
แล้วจะบายกระเดากระเดา เอ็ดเด็กจุล
ตีไม่ช่วยหรออ่ะเรื่องต้องกันจ่อยเนื้อเรื่องเวียเต็มเม็ดเลย เนื้อเวียตะกรึบ เนี่ยอ่ะเกล้งว่าซอลโจล่ะ
แต่ซี่บานเนี่ย เด้อพอซ้ำรวมวมเป็กปีเป็กไหมน่ะเออแท้โคบาย
ตัวยัง
เออจอเวีย
เดี๋ยวมันจบ
อืม
ไอ้ตัวยัง
ต้องมาข้างมาข้าง
ไม่เคยแต่เวียเมนแบบจอ
เนี่ยไอ้สมพอยตวงนะ เข้าไปก้อนพี่ล่วงเข้าไปก้อน ให้ไล่เปื่อยให้ไล่เปื่อยอร่อย ร่อยจังงู
อ่ะดาซันจ้ะ อ่ะดามือสันมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้สิ่งนี้ที่เราคอย
คนโอสัน อ่ะ โอ้ หอมพลอยหอมพลอยเกือบน่ากินแล้ว
ใจ หอมๆให้เปื่อยๆถึงสิแสบเด้อพี่น้อง พอปลาไหลเริ่มเปื่อยเราก็จะใส่ มะเขือลงไป
รอ
โอ้ไม่มีคาวครับรับกันไม่มีกลิ่นคาวครับ
ข้าวเดียว ข้าวเดียวหมด
ใส่มะเขือแล้วเราก็คนสักนิดหนึ่ง
แน่นๆขนาดนี้
เครื่องตรงนั้นนะครับ ไม่แน่นไม่ได้นะครับ เติมน้ำไปอีกนิดนึง ให้มะเขือมันสุก อะไรก่อน มาเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกลเด้อผัดปลาไหล ปลาไหลหาเองเด้อบ่แม่นซื้อเด้อคอยหาเองเด้อทำเองหาเอง กินเองด้วย
อืม
ถ้าได้จักเป็กก็คือจะดีเนาะตากล้องเนาะ
เดี๋ยวจัดให้
เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับเด้อ
จอที่มาไปเดี๋ยวจอ โอ้บริการทุกอย่างเลยนี่นะฮะ
นี่เนาะ
<laughs> ทำให้กินเราก็ต้องบริการ
ขอบคุณครับ
ทั้งเหล้าทั้งอะไรนี่ ขาดไม่ได้
โอ้ยไม่เคยกินเหล้าเนาะเอาอันนี้นึงไหมปีใหม่เนาะ
แบบมึงแต่ไม่จบเอ้ย เออ สลาม
เยี่ยมโมติดเฮ้ย
เออ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วทีมงาน
หมดร้อยหมดร้อย
เริ่มอีกแล้ว การชมจุ้ยเลย
เรื่องบาดาบยาง ซิว
ที่อันเตร
ที่อัน ที่อันยอดพื้นเลยตัว
ยกพูดนั่น
ยอดพื้น ที่อันค่ะ กาฝากเฮ้ยข้าลงนาเฮ้ย พริกไทยอ่อนกับกระชายลงไปนะครับ
เอาใส่อะไรอีก เออใส่ใบ
โอ้ยบ่เป็นทำเล่นๆเด้อครับเด้อเอาจริงเอาจังมากเลยนะครับพี่น้องเรา ใส่ไปแล้วก็พลิกสักหน่อยครับคนสักหน่อย ให้มันเข้าเครื่องหน่อยครับพี่น้องเรา ไม่อร่อยก็ไปหาหมอได้นะครับ อร่อยจนลืมพ่อตาครับลืมแม่ยายแน่งานนี้
บายจังให้บาย
ระบายเตือนบันหบกัน
อืม บายบ้านมันช่างทมๆเลย
เอ้ยระกัด
ปิดอีกรอบนึง
เธอสีจรอมของสรา ระกัด ตัวนี้ก็คือเพิ่มความเผ็ดร้อนอีกหนึ่งดอกครับโอ้ กินสบายปากครับ แล้วก็จะลำบากตูดทีหลังพี่น้องเรา <laughs> ยองปริงขยองมองบนปริงขยอง ใส่ไปเลยครับผมเราไม่ได้ซื้อครับเมียซื้อ ไม่เท่าซีข้าวของหยิบ
เฮ้ย
บ้านเขาหาเมาเขาอาซอ เหมือนทุบเธอ ต่อเต้าก็ดะสโคลใส่น้ำตาลเพื่อตัด
ตาล
ปรุ
เออ
ต่อไปก็บีเจง ผงชูรส หนึ่ง สองเอ๊ะช้อนน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ช้อนน้อยๆแต่ลาย
บ่เหม็นซ่อนใหญ่
ช้อน
แล้วเราก็คนอีกนิดนึง ไม่ต้องกลัวเนื้อจะเละครับเนื้อปลาไหลจะแน่นครับ ต่อไปก็กระเพรา เอ้ยหล่อนะเมเอ้ยหล่อ
รอมันดื้อเหรอมันดื้อคนทำเหรอรอ
เต็มเดี๋ยวเธออักเราะ บาท ใส่กับพลุมือซาปลายบัด รสชาติสิเป็นจังได้ คือที่รู้ๆเนี่ย มันอร่อยแล้วแหละแต่ว่า ก็พอดีวิมากเลย
ยังไง
ได้ มึง จบ ขั้นตอนบริบูรณ์ ตูนเส้นระบำ
ลวกมันได้จ้ะ มันสุกลวกเหมือนไป ลวกไปมันแต่
จอดอัพเอฟเอาประตูเอายา เชิญพี่
นะชิมสักคำ เอาวะ
ไม่ต้องซีนมคลุกเครื่องเคียงเบียร์นะไม่ต้องเจ๊
กรอบ
ซีนมเจือตรงเครื่องเบียร์นะจะเจ็บ
สีสัน
น่ากิน
คนทำ